เราคงคุ้นเคยกับถนนชองเซเลเซ่ในกรุงปารีสที่ประตูชัยตั้งอยู่บนหัวถนนนะครับ ชื่อถนนชองเซเลเซ่หรือแปลว่า ท้องทุ่งแห่งเอลิเซ่ มีคำว่า champ ที่ภาษาฝรั่งเศสแปลว่า field หรือท้องทุ่งเป็นส่วนประกอบอยู่คำว่าท้องทุ่งนี่แหละครับ เป็นส่วนหนึ่งของที่มาของคำว่า Champion ซึ่งความหมายดั้งเดิมก็คือ นักรบแห่งท้องทุ่ง หรือนักสู้แห่งสนามประลอง ในอดีตนักรบเหล่านี้นะครับ คือนักสู้ หรือนักประลองที่ทำหน้าที่พิทักษ์ความเชื่อ หลักการ หรือบุคคลที่ตนเองจงรักภักดี เช่นกษัตริย์ จักรพรรดิเหล่าขุนนาง หรือปกป้องบุคคลที่อ่อนแอกว่า ทั้งผู้ยากไร้ ผู้ถูกกดขี่ หรือเหล่าสตรีนะครับ มีเรื่องเล่ากันว่าในสมัยอังกฤษยุคกลางเนี่ยมีการว่าจ้างนักรบทางกฎหมาย หรือ legal champions สำหรับเป็นตัวแทนของแต่ละฝ่ายในศาลเพื่อดวลต่อสู้หาข้อยุติในคดีความด้วย ดังนั้นคำว่า champion จึงมีความหมายนอกเหนือจากแชมเปี้ยนหรือผู้ชนะเลิศในการแข่งขันกีฬาที่เราคุ้นเคยกัน โดยคำว่าแชมเปี้ยนนี้ยังมีความหมายว่าผู้สนับสนุน ผู้ปกป้อง หรือผู้พิทักษ์สิทธิ์ หลักการหรือความยุติธรรมด้วยคำนี้ใช้ได้ทั้งคำนามและคำกริยาครับ มาดูตัวอย่างการใช้เป็นคำนามกันก่อนนะครับ He is a champion of human rights. เขาเป็นผู้ปกป้องหรือผู้สนับสนุนเรื่องสิทธิมนุษยชน อีกตัวอย่างนะครับ คราวนี้มาดูในฐานะที่เป็นคำกริยา She has championed environmental protection for years. เธอได้สนับสนุนเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมาหลายปีแล้ว อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนฝูงและกดติดตามนะครับ เรามาบินไปด้วยกัน สถานีหน้า ดวงจันทร์